ปกติข้าราชการนี่ก็เข้างานเช้ายันเย็นจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะพี่คมเอาเวลาตรงไหนไปไปทำตัวเนี้ยค่ะ
อ่าวันหยุดราชการก็เสาร์อาทิตย์อย่างเช่นถ้าลูกค้าเขาทักมาเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาก็จะทักมาทางแชทครับ
แต่ตอนหลังคนสั่งเข้ามาเยอะมาก
ครับ
แล้วก็สั่งเข้ามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนสนใจเยอะขนาดนี้รายได้ประมาณเท่าไหร่พี่คมบอกได้ไหมคะ
ก็ประมาณสักห้าหลัก
ต่อเดือน
ครับ
อุ้ยถ้าเกิดเทียบกับรายได้หลักเราจากข้าราชการก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมที่ดีมากเลยเนาะ
ก็ดีครับดี
อ๋อ
ดีเลยครับ
เนื่องด้วยเวลาในการทำงานที่ค่อนข้างเป๊ะและมีวันหยุดที่แน่นอนพี่คมจึงอาศัยจุดนี้ประดิษฐ์คิดค้นอุปกรณ์ในการใช้ออกกำลังกายร่วมกันระหว่างคนกับสุนัขซึ่งทำรายได้ให้พี่คมเป็นหมื่นๆเลยทีเดียว แต่อุปกรณ์ที่ว่าจะสร้างกันแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันที่โรงงานผลิตของพี่คมกันเลยดีกว่า
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ย้ายมาอยู่ที่ทำงานค่ะเป็นโรงงานของพี่คมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนกันขั้นตอนนี้ต้องทำอะไรยังไงบ้างคะ
พอเราออกแบบเสร็จแล้วแล้วก็
ค่ะ
อ่าจะมาให้พี่เนี่ยซึ่งก็เป็นช่างมืออาชีพ ในการออกเนี่ยเขาอ่าชำนาญมากแล้วเราก็จะอ่าให้เขาทำจิ๊กทำจิ๊กขึ้นมาเพื่อที่
ค่ะ
เป็นแบบออกมาหลายคันมันก็จะเหมือนกัน
ไอจิกนี่คือตัวตัวโต๊ะที่หงายอยู่ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมมองลงไปนะคะจะเห็นเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็นเหล็กใช่ป่ะที่มันที่มันขึ้นมาล็อกว่า
ใช่ครับ ใช่ เป็น mark mark ไว้ว่า
อ่าเป็น mark ไว้ว่าอะไรจะต้องเชื่อมกันตำแหน่งไหน
อยู่ตรงไหน ใช่ครับผม
พอเราขึ้นตัวนี้มาเป็นแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะต่อกี่ชิ้นออกมาหน้าตาขนาดก็จะเท่ากันหมด
เท่ากันหมดเลยครับ
อ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นขั้นตอนแสดงว่ามันยากตรงน่าจะออกแบบกับทำจิกป่ะคะ
อ่ามันมันยากตรงออกแบบให้ลงตัว
ใช่ไหม ใช่ไหมออกแบบอืมอืม
ว่าเอ่อว่าตรงเนี้ย มันก็ได้ปรับปรุงมาอ่าหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
จนจนเป็นแบบที่ณตอนเนี้ยน่า
ที่ลงตัวที่สุด
ลงตัวแล้วครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเท่าที่โบลิ่งดูอ่ะพอมีแบบมีจิกแล้วอ่ะประกอบน่าจะไม่ยากสำหรับช่างฝีมือนะคนธรรมดาอย่างเราก็ยากนะคะ
ครับ
<laughs> แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดมีคนอยากได้แบบแปลกๆอย่างเงี้ยอันนี้พี่คมรับทำด้วยไหมหรือว่าจะต้องเป็นแบบที่เราดีไซน์ไปแล้วเท่านั้น
ถ้าถ้าแบบถ้ามันแปลกมากนะถ้าเขาไปใช้งานบางทีมันอาจจะเกิดอันตรายหรือว่าถ้ามันมันแปลกแล้วโอเคเราก็ทำให้ครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าจริงๆงานที่รับผลิตเนี่ยมีทั้งแบบ มาตรฐานที่เราออกแบบเป็นหลัก
ครับ ครับผม
แต่งานที่สั่งทำแบบพิเศษพิเศษเราก็รับทำด้วย
แต่ ครับผมแบบพิเศษก็ก็ทำแต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนเอาไปใช้งานด้วย
อ๋อ อ่า
ว่าถ้าเกิดว่าอ่าแบบเขาบอกออกมาแล้วมันเอ้ยมันแลดูไม่ค่อยปลอดภัยผมก็จะไม่ทำไม่รับทำเลย
อ่าก็ประเมินในส่วนหนึ่งด้วยนะคะโอเคอันนี้อยู่ในขั้นตอนของการออกเหล็กใช่ไหมอันนี้ออกเหล็กปะอันนี้คืออะไร
ครับผม ครับผม ครับ อัน อันนี้เป็นสแตนเลสครับ
อ๋อเราใช้สแตนเลสขึ้นโครง
ครับ ครับผม
ทำไมเลือกใช้สแตนเลสอะคะมันราคาค่อนข้างสูงว่ะสแตนเลส
อืมครับผมเพราะว่าสแตนเลสอ่าเขาจะมีน้ำหนักเบาแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็ความแข็งแรงสูงกว่าแล้วก็ อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานกว่าเหล็กเยอะครับถ้าเหล็กนี่ถ้าไปทิ้งตากแดดตากฝนก็อยู่ได้ไม่กี่ปี
เราเราเลือกเป็นสแตนเลสละเพราะคิดว่าลงตัวที่สุด
ครับผม
กับที่เราจะทำน้ำหนักเบา
ใช่เพราะ น้ำหนักเบาแล้วก็
แข็งแรงทนทาน
แข็งแรงรองรับกับแรงหมาได้ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยอาจจะบิดเบี้ยวได้
แล้วอย่างสแตนเลสที่เอามาขึ้นแบบแบบนี้ค่ะคือมันมาเป็นชิ้นอยู่แล้วเลยป่ะคะ
มันก็จะมาเป็นแท่งยาวๆครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อก็คือเรามาดัดเรามาทำอะไร เองทุกอย่างแต่ละชิ้น
ใช่ครับ มาตัด มาดัดให้ได้ขนาดตามตามรูปแล้วก็ มาเชื่อมมันก็จะมีหลายไซส์มี มีหนึ่งนิ้วนิ้วสองความหนาก็จะแตกต่างกันไปหนึ่งมิลมิลครึ่ง
ลิงขอลองถือได้ไหมคะ
ครับผม เบา
อ่าน้ำหนักมันค่อนข้างเบาจริงๆด้วยอ่ะคือมองตาเปล่าแล้วมันหนักแต่ว่าพอเป็นสแตนเลสมันก็
ใช่ครับ เบาครับ
มันก็เบากว่า
ใช่ครับ
อ่าโอเคได้น้ำหนักเบาด้วยได้แข็งแรงด้วยแต่เท่าที่สังเกตนี้มันก็มีหลายขนาดนะคะที่เรามาใช้ด้วยกันอยู่
อือฮึ ใช่ครับอย่างเช่นว่าตัวโครงเนี่ยตัวโครงเราก็จะใช้อ่านิ้วหนึ่งเพื่อเพื่อความเพื่อความหนาความ
ค่ะ แข็งแรง
ใช่ครับส่วนอ่าตัวตัวก้ามปูหรือว่าตัวตัวพักเท้าเราก็จะใช้ไซส์เล็กลงมา
อ่าไม่ได้ต้องการความแข็งแรงมากก็เบาลงมาหน่อยแต่ก็ยังคงเป็นสแตนเลสอยู่
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
นอกจากโครงที่เราใช้ตัวสแตนเลสเป็นโครงหลักเรียบร้อยแล้วอุปกรณ์อื่นๆล่ะคะพี่คม
อุปกรณ์อื่นก็
ค่ะ
ส่วนประกอบก็คือล้อเบาะเบรกซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ก็ต้องเลือกใช้ที่ แข็งแรงเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องรองรับกับแรงเทแรงบิดมันก็เลยต้องใช้วัสดุที่แข็งแรงหน่อย
พวกนั้นคืออันนั้นผลิตเองไหมคะ
อันนั้นก็ต้องสั่งพิเศษครับ